อ้ายโต๊ะนี่มันทำลายข่อย
เฮ็ดไม้จิ้มแข้วบ่
เออเป็นหยังคือบ่เฮ็ดอันนี้บางๆเฮ็ดจั่งซี้แหม นี่เฮ็ดแบบขึ้นจั่งซี้แหม
เห็นหูแล้วอันเก่าเขาเห็นมาจังซี่มันจังสิแข็ง
บ่บ่แม่นแหม
อันใด
บ่ต้องใช้เหล็กเฮ็ดอันนี้แบบเป็นอันนั้นมันน่ะแหมเป็นคือล้อมันน่ะแหม
อุ้ยไปทนเหลา
ผมนี่ล่ะสิเหลา
จัก
ไปทนเหลา
จักตอกบ่ทันเป็นอยู่สิมาเหลา
จักตอกบ่ทันเป็นอยู่
เฮ็ดหลิวมัน มันมีครบแล้วผมว่าไอ้การอันนี้เด้ในการกังหุ่มนี่
ลองไปเหลามาเมืองที่จะหาอันไป
แม่น
ลงไปวัดแล้วเหลามาเมืองเด้อ
ถ้าไม่เสียวถ้า
แล้วเอางานมาเสนอก่อนผ่านบ่ผ่าน
ถ้า ถ้าไม่เสียวทันคือสิบ่ได้ดอก
บ่แม่นมันหลง
เออ ถ้าไม่เสียวมานี่สิพอเดือนแล้ว
เลยว่าว่านว่านไปหาผู้เฒ่าก็เลยว่า
ตั้งแต่ไหนมา
ไป
ไปหาพ่อเฒ่า
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปหา
บ่
แม่ พอไปตัดผมให้ให้พอ
เป็นฮอดช่างตัดผมเอง
เอาพอแล้วยังบ่ได้
ตัดผมให้โยมพ่อเพิ่น
เอาไว้ส่วนไปที่ไปให้เณรเดี่ยวไปเหรียญน้ำอยู่ตัว
อันนี้เดียวไปเป่าหัวให้บ่
เราว่าว่า
คาถาดีเด้
เราว่าสิล่ำมันสวีวันให้ฟังคุณว่า <laughs> ทำแม่เอาเออ
เออแม่แม่แม่เล่าล่ำหมอลำสวีวันมวนตัว
ไอ้สิสิล่ำมันก้อนอันนี้ให้เราฟังนะเพิ่นว่าอันส่วนมาในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่น
เราเป็นหมอลำเก่าได้เดียว
ให้เพิ่นแล้วกันว่าซั่นเนาะ
อายุเท่าไหร่ก็
แปดสิบเอ็ดครับ
แปดสิบแปด
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดแต่ว่าเราล่ำนี่ล่ำมวนเถอะเด้แต่ว่าสิหลงก่อนอยู่เรื่อยเด้อายุแปดสิบเอ็ดนี่หลงสาวอยู่เรื่อย
ไปเปิดอันนี้เราเบิ่งว่า
สิล่ำสิล่ำก้อนสาวแหล่ก็สิไปเพลงสาวบางโพเสยได้เล่านั่นนะ
คิดพ้อหมา คิดพ้อ
บ่โทษในหัวดอก
ลงลงลืมลืม
หลงหลงลืมลืม
คิดพ้อหมาก็ว่าหมาบ่
พอกับเก่าสิบเอ็ด
แต่ว่าเราล่ำมวนสวนธรรมแล้วก็มาล่ำตัวงานกฐิน
ลำสองเดี่ยวแล้ว
เออ งานกฐินงานผาป่าแล้วก็มาล่ำเด้แต่ว่าก็สิหลงหลงหลงลืมลืมนิดจักหน่อยต้องเอิ้นเพิ่นแม่หวีเด้
อืม <laughs> สวีวันสอง
อืม เพิ่นอยากเป็นแม่หวีเนาะล่ำแต่ก่อนแม่หวีได้เล่านั่น
อาทิตย์หนึ่งก็แห้งดอกถ้ามันแดดเด้เราก็ตากแดด
นี่ได้แดดแห้งๆนี่ไปตากแดดนี่แดดกากานี่แต่ว่ามื้อนี้เอาฝนสิตกเลยนี่
มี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 ขาตาลบัดพังบ่เดี๋ยวเป็นใหม่เลย
มี
เอามาให้ในเด้อ
เอาไปหยัง
เดี๋ยวมาเฮ็ดยอดอันนี้ยอดนี้
ยอด
ผมมีอยู่อันนึง
ยอดในวะ
อ่าที่เอาตัดตัวนี้ออก
อ๋อเฮ็ดเป็นยอดบัว
แล้วก็เอาไอ้เจาะลง
เฮ็ดริม
เป็นหลีสักลงไปมันเป็นยอด
อืม
มีอยู่อันนึง แต่ทั้งทั้งขวางมันก็เสียว่าตัวไอ้ตัวขาขาถึงมันมาที่เป็นตัวขวางอ่ะ
เขาเชื่อดามบัวนะนะดามดามบัวกลมๆเป็นยอดตาลปัตรเอ้ยเป็นยอดใน
ให้มันคือๆในตีเนาะ คิดว่า
โอเค
เอาเอาใหม่เด้อ
จักมือใดนี่เอาถามก่อนนี่
มื้ออื่น
ดามตาลปัตรนี่จักมือใด
<laughs> ตำบ่ลืม
ประมาณชาติหน้าตอนบ่าย
บุดา
หวายนี่ว่าสิเอามาให้พูนสามอาทิตย์แล้วบ่ทันได้พ้อหวายพออันอยู่เฮ้ย
บ่บ่ได้ว่าหวายเด้อว่าไม้เสียว
โอ้ไม่เสียว
ไว้แล้วมันจะแข็ง
เอออันนั้นให้ผมแหน่ได้บ่
อันไหน
เอาอีกละ
ตีดามให้แหน่เป็นหยัง
ตีงามเป็นลาย
ดามจักตอนอันนะ
รุ่นเก่า เก่า
ตีดามให้ผมแหน่ได้บ่
ตีบ่เป็น ใครที่ตีเป็นไปให้สร้างเขาตีให้เดี๋ยวเทศปอกให้